สวัสดีค่ะ วันนี้สายตรวจนมเย็นสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับศูนย์ควบคุมปัจจัยเสี่ยง ปฏิบัติการสี่มุมเมืองค่ะ ได้ออกเดินทางมาเยี่ยมพี่น้องที่ได้ประกาศตนงดเหล้าเข้าพรรษา และประกาศตนจะเลิกเหล้า
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะทาง
ที่หมู่ที่เจ็ดบ้านนาออกตำบลอินคีรีอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้ให้กำลังใจวันนี้เรามีเอกสารหนังสือคู่มือนะคะที่ชื่อว่า
ซึ่งวันนี้ได้มีพี่น้องประชาชนที่ได้ประกาศตนเลิกเหล้างดเหล้าตลอดชีวิตจำนวน
ชุมชนคนสู้แล้วก็มี สติกเกอร์
ยี่สิบ คนด้วยกันค่ะมีภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักมาฝากท่านกันด้วย
อ่านี่อะไรคะน้องนนท์
ทุกคนได้ประกาศว่าจะงดเหล้าและหันมาดื่มนมเย็นกันแทนแล้วค่ะ
อ๋อค่ะที่ใส่ตลับปัด ใช่ไหมเนี่ย
ข้าว ข้าวอุปถัมภ์ซึ่งในพื้นที่ผม ส่งเสริมเป็นเป็น
คนในหมู่บ้าน
ปีที่ยี่สิบปีหน้า
อาจจะ
สมาชิกที่ร่วมโครงการ
ทำได้นะครับวันนี้ อ่านะครับ โครงการนี้ว่าคุณทำได้ น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาลูกสาว
ขอบคุณค่ะ น้องขอบคุณนะคะ
อ่าเชิญครับ
สร้างค่ะเราชื่นชม
คุยแล้วจะคิดมาคุย
ให้มี
แล้วก็ทางสมาคมสื่อมวลชนแล้วก็ สายตรวจนมเย็น
นะ พวกคุณ การ ดาวที่ดาวเปอร์เซ็นต์ เราต้องเรียนดีออกมาได้มาว่า
เยี่ยมแน่นอนค่ะ
โอ้ยแก้มหอมด้วย
อยู่ที่หมู่ที่
ห้อง
สี่ ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชมาอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเพื่อการท่องเที่ยวค่ะซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ชุมชนคนเลิกเหล้าอะค่ะได้แนะนำสมาชิกที่ อยู่ตรงนี้ที่รวมโครงการสักนิดกับ ค่ะเชิญท่านประธานค่ะ ค่ะ
วันนี้ทีมงานสายตรวจนมเย็นได้เดินทางมาเยี่ยมผู้ที่เลิกเหล้าเข้าพรรษาประกาศตนว่าจะเลิกเหล้าตลอดชีวิตกันด้วย
แนะนำสมาชิก
วันนี้ทีมงานสายตรวจนมเย็นเราได้มาพบกับผู้คนที่ประกาศตนว่าจะเลิกเหล้าถึงจำนวน
อ๋อทั้งหมดกับคือที่บ้านกันไม่ได้ว่าแต่ว่ามาทั้งหมดกับ
สี่สิบ คนด้วยกันค่ะ เราไปติดตามบรรยากาศข้างในกันค่ะ
คือ คนที่หนึ่งคือคุณหวังมาเจเลิศนะค
นะครับส่วนคำถามทันทีไหนใช่ไหมครับอ่ามันต้องมีอย่างนี้ได้รู้ฟังใช่ไหมครับ ทีนี้โดยกำเนิด ผู้นำของหมู่บ้านมาหลายคนแต่อะไรก็ตามทีที่เป็นประโยชน์กับหมู่ดูแลตลอดมานะครับผู้ครอบครัวนะครับสองสามคนแก้ปัญหากันมาเรื่อยๆลงหน้ากี่คนแล้วลืมแล้วตั้งนะครับเมื่อที่ผมบอกทำฝึกเมื่อนี้ก็เป็นยี่สิบปีแต่ทำให้เดินถ้าว่าเป็นการที่ไปรวมเวทีแลกเปลี่ยนนะครับก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับอ่าจุนนุ่มพวกเราทุกคนนะครับพอบอกแล้ว
ที่ธรรมราชนะครับคือไส้ตัวนมเย็นอะไรนะช่องสาม นะช่องสาม นะ นนทีวีไม่มีครับ
มีทั้งสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนก็พี่หมีค่ะชยาดลค่ะกำลังเป็นปัญหาที่ใหญ่สำหรับ
ของจังหวัดแล้วก็ทีมงานชอบไหมครับถ้าบังคับให้ทำก็ได้เพียงแค่
เป็นคนข้าวช่องซ้ำ ว่าไซต้องเอา ทีมงานเศร้าๆลงปฏิบัติการรวมกันกับของสื่อมวลชนเพราะว่าที่ให้เราไป ช่วยจับช่วยวิ่งหยิกผันพืชเราก็คงทำยากแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือพูดมังแรงมังนำเสนอข้าวมัง
ครับก็มาบอกเลยนะครับ
ค่ะหลังจากที่สมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชสายตรวจนมเย็นได้ร่วมกับศูนย์ควบคุมปัจจัยเสี่ยงปฏิบัติการสี่มุมเมืองได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆซึ่งรวมแล้วเป็นจำนวนสองครั้งที่เป็นชุมชนที่มีกลุ่มเสี่ยงของน้องๆวัยรุ่นเยาวชนที่ติดยาเสพติดเราได้ประกาศตนว่าอยากให้น้องๆได้หันร่วมมาร่วมโครงการนี้กันทิ้งหม้อกระท่อมทิ้งหม้อต้มน้ำพืชกระท่อมทิ้งยาเสพติดวางสิ่งเหล่านั้นไว้ให้หันมาออกกำลังกายมาดื่มนมกันแทนในการที่เราลงพื้นที่ครั้งแรกๆก็จะมีการที่กลาหลกันเยอะมากเลยค่ะน้องๆได้เกิดความหวาดกลัวหวาดระแวงว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาแต่เมื่อได้มาสัมผัสกับทีมงานสายตรวจนมเย็นและพี่ๆชุดปฏิบัติการควบคุมปัจจัยเสี่ยงปฏิบัติการสี่มุมเมืองได้รู้ว่าวันนี้ชีวิตของเราจะผกผันมาอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยการที่หันมาดื่มนมและเล่นกีฬาและหันมาร่วมการสร้างภูมิต้านทานให้กับชุมชนโดยการที่เลิกมั่วสุมกับสิ่งอบายมุขและยาเสพติดต่างๆและต้องขอขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ทุกๆท่านขอบคุณไปยังทีมงานทุกๆคนที่ร่วมกันในครั้งนี้เพื่อบ้านเพื่อเมืองของเราค่ะสายตรวจนมเย็นสวัสดีค่ะ
ค่ะ